โอเคครับผม สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะ วันนี้มีข่าวสารเกี่ยวกับเกม Tarisland มาฝากกันนะครับผมเนาะของค่าย Level Infinite นะครับ จะเปิดให้เราได้เล่นนะ เร็วๆนี้แล้วนะครับ ในเดือนนี้แหละ เท่าที่ผมไปดูมาเนาะอ่ะเกมจะเป็นเกมแนว MMORPG นะครับผม สามารถเล่น cross platform ได้นะครับ พี ซี Mobile สามารถเล่นได้นะอ่าก็ตอนนี้ก็เปิดลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่ก็จะเป็นแนวนี้เนาะผจญภัยไปกับผู้เล่นทุกมุมโลกนะครับ ก็คือเป็นเซิร์ฟ global นะ แต่ว่ามีภาษาไทยนะเท่าที่ผมไปดูมานะครับ ระบบคลาสและพรสวรรค์เนี่ยคลาสก็มีหลากหลายคลาสมากๆนะครับ มีเนี่ยเก้าคลาสเลยนะ แล้วแต่เลยว่าเราจะเลือกเล่นคลาสไหนนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าผมไม่ได้ไปทดสอบ ซี บี ที มานะ ก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกันอีกทีในเกมเนาะ อ่ะก็มันจะมีแบบทำการสร้างของของคุณเอง ระบบ อ๋อ เป็นพรสวรรค์นะครับ เราสามารถเลือกอัพได้แบบว่าทำตัวเราเนี่ยให้ไม่เหมือนคนอื่นก็ได้นะ หรือว่าใครจะอัพพวก skill พวก life skill ต่างๆเนี่ยตามคนอื่นก็ได้ แต่ว่าเราก็สามารถบิวพรสวรรค์เนี่ยเป็นแบบของเราเองได้เหมือนกันนะครับ รูปแบบการเล่นนะก็เป็นแนวเกม เอ็ม เอ็ม โอ เนาะเราต้องบังคับตัวละครของเรานะ เดินไปตาม map ต่างๆนะ การตีบงตีบอส ท้าทาย dungeon นะครับ ลง co-op กับคนอื่นนะ ลง พี วี พี ศึก guild war ไม่รู้มีหรือเปล่านะครับ แต่ว่าน่าจะมีพวก พี วี พี กันอยู่แล้วเนาะอ่ะตามแนวของ เอ็ม เอ็ม โอ นะครับ ก็เรียกได้ว่าได้เล่นกับคนอื่นได้เข้าสังคมนะอืมไม่รู้ว่าจะมีเซิร์ฟเวอร์ย่อยแยกหรือเปล่านะครับเนาะก็ต้องนัดกันเล่นนะว่าจะเล่นเซิร์ฟไหนเนาะสำรวจโลกอันกว้างใหญ่นะครับโอ้ก็จะเป็นมีการแบบว่าเอาแนวของสำรวจโลกมาอยู่ในนี้ด้วยนะครับผมอ่ะก็จะประมาณนี้สำหรับในส่วนของทางเกมนะครับที่เราจะได้ลงทะเบียนกันนะครับผมเนาะเดี๋ยวมีข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเอามาแนะนำให้แล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้เนาะเพราะว่าเออเหมือนกับว่าเซิร์ฟจีนหรือว่าไต้หวันเนี่ยจะเปิดก่อนนะเออจะเปิดวันที่เท่าไหร่เนี่ยนะวันที่สิบสองเออถ้าใครแบบว่ายังไม่เคยทดสอบ ซี บี ที เนี่ยก็ลองไปเล่นเซิร์ฟนอกดูก่อนได้นะไม่รู้ว่ามันจะมีภาษาไทยหรือเปล่านะสำหรับเซิร์ฟจีนนะครับเพราะว่าเขาเปิดสิบสองแต่รู้สึกว่าเซิร์ฟ global เนี่ยจะเปิดยี่สิบเท่าไหร่นี่แหละนะครับจำไม่ได้แล้วเห็นผ่านๆนะก็เลยเฮ้ยลองมาดูนะครับว่าเซิร์ฟนอกมันมีหรือเปล่าผมก็ไปดูว่ามันมีเฮ้ยเซิร์ฟจีนมีนะแล้วก็มันก็เปิดก่อนด้วยเดี๋ยวเราก็น่าจะ ได้ลองไปเล่นเซิร์ฟจีนกันก่อนนะครับผมเนาะไม่รู้ว่าจะเข้าได้หรือเปล่านะเออก็ประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวจะเอามาอัปเดตอีกทีแล้วกันเนาะสำหรับในส่วนของเกม Tarisland นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะ วันนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ